อินโนซินวันนี้เรามาทำความรู้จักกับเครื่องอเนกประสงค์ ที่จะปฏิวัติเกษตรกรไทยให้เข้าสู่ยุคใหม่ด้วยนวัตกรรมเครื่องอบแห้งโมดูล่า จบปัญหาแดดไม่แรงฝนตกอากาศชื้น สร้างความกังวลใจให้พี่น้องชาวเกษตรกร ที่ต้องการตากแห้งผลผลิตไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดมันสำปะหลังก็สามารถอบแห้งได้ด้วยเครื่องอบแห้งโมดูล่า และนวัตกรรมตัวนี้สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาลดความชื้น ลดแบคทีเรีย ลดการเน่าเสียผลผลิตทางการเกษตร ด้วยการใช้นวัตกรรมลมร้อน โดยคุณภากร CEO KS Premier Product จำกัดยังเล่าว่า เครื่องอบแห้งโมดูล่ายังช่วยเกษตรกรลดค่าจ้างแรงงาน และประหยัดเวลาในการตากแห้งเป็นอย่างมาก เพราะเครื่องอบแห้งโมดูล่าไม่ได้เป็นเพียงเครื่องอบแห้งธรรมดา แต่คือตัวช่วยสำคัญที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรมั่นใจได้ว่าผลผลิตทุกชิ้นจะมีคุณภาพสม่ำเสมอ ได้มาตรฐานและที่สำคัญเก็บไว้ได้นานขึ้น
ต้นเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นตัว point สำคัญคือ pain point ที่มันอยู่ในใจเราอะ
อืมอืม
เราอยากจะแก้ปัญหา แล้วมันก็ฝังอยู่ในยีนเราว่า
ครับ
เอ๊ะในฐานะที่เราเคยเป็นเกษตรกร
อ่า
สมัยก่อนก็ปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวโพดนี่แหละครับ
ครับ
แล้วเราก็มาทำลานตาก
อืม
ใช่ไหมเราก็เจอปัญหาเรื่องท้องฟ้าฟ้าฝนที่โอ้โห
อ่า
เวลาตากสินค้าเนี่ย
ครับ
มันมีความทุกข์อยู่ข้างในพอสมควรเวลาเจอฝนตกเข้ามาสินค้าในกองเราหลายร้อยตันนี่เปียกเนี่ย
อืม ครับ
โอ้โหเสียหายเยอะมาก นวัตกรรมเนี่ย มันถ้าคุณได้สัมผัสแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์
อืม